สวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะมาเจอกับทางร้านของเราอีกแล้วนะครับ เป็นร้านขายกางเกงยีนมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้น ขายกางเกงยีนลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะครับที่ช่องนี้ขายแค่รุ่นเดียว แล้วก็จะเป็นกางเกงที่คัดสภาพมาคัดเกรดมาแล้วนะให้ลูกค้าไว้เลือกซื้อเลือกชมนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้เป็น big size อีกหนึ่งตัวนะฮะจากทางร้านของเรา ขนาดเอวขนาด ตามป้ายนะ ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเก้า ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เก้า นิ้วนะฮะ ตรงไซส์ท่านไหนสามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเก้า ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เก้า นิ้ว เป็นงานประเทศอียิปต์ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงตัวนี้เป็นสีบลูเข้มๆเลยนะฮะลูกค้าบลูเข้มๆผ่านน้ำไม่น่าจะเกินสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ จากสายตาผมนะฮะไม่เกินสองครั้งครับผมผ่านน้ำมา สภาพกางเกงสวยเสมือนใหม่ก็ว่าได้นะฮะแต่เป็นกางเกงมือสองนะครับที่ร้านเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองเท่านั้น ขายเฉพาะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งและเป็นกางเกงมือสอง บางทีกางเกงมาเนี่ยนะจากทางร้านเราเนี่ยเป็นกางเกงที่แบบว่ามีป้ายมาด้วยนะฮะคือเป็นกางเกงใหม่ แต่ว่าเป็นกางเกงที่ตกค้างสต็อกอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นกางเกงใหม่แต่ร้านเราก็ตีขายเป็นมือสองนั่นเองนะฮะ ทางร้านเราก็ตีขายเป็นมือสองทั้งหมดนะครับ คือเราขายเป็นมือสองทั้งหมดเพื่อ เพื่อที่ว่าให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ว่าร้านเรานี่ไม่ ร้านเราไม่ได้ขายกางเกงใหม่ปนเลยนะคือจะขายเป็นมือสองทั้งหมดนะฮะกางเกงตัวนี้สีบลูเข้มๆสวยๆนะฮะ งานปลายขาเดิมๆนะครับ ลูกค้าเนี่ยงานปลายขาเป็นผ้าฟอกเดิมเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะ ปลายขาเนี่ยบางตัวก็จะเย็บแบบลูกโซ่นะฮะก็แล้วแต่มาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตนะฮะแต่ละประเทศอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะ มีทั้งลูกโซ่แล้วก็แบบด้ายเดี่ยวนะฮะแต่เราสังเกตที่ ผ้าปลายขาเนี่ยนะผ้าปลายขาเนี่ยเขาจะมีแบบฟอกเดิมๆกับ ถ้าตัดเย็บใหม่เนี่ยก็จะดูง่าย ก็จะเป็นผ้าใหม่นั่นเองนะที่ปลายขา เราสังเกตที่ผ้าปลายขาเนี่ยเป็นผ้าใหม่หรือว่าผ้าเดิมๆนั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นผ้าเดิมๆนะครับเป็นผ้าฟอกเดิมมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะ สีเข้มๆสวยเสมอตัวทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเก้า ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เก้า นิ้ว Made in Egypt ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปป้ายแคร์หรือว่าป้าย Red Badge ด้านในนะครับกับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะ อยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมสามารถแจ้งกับทางแอดมินเราได้เลย ให้ถ่ายรูปให้ดูได้เลยนะฮะ อย่างเช่นป้ายแคร์ด้านในมีไหมมีป้าย Red Badge ไหมอะไรอย่างนี้ก็แจ้งกับทางแอดมินเราได้เลย อยากจะดูแสงธรรมชาติอย่างนี้ก็สามารถแจ้งแอดมินเราได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณที่ไว้วางใจขอบคุณครับ